ออแล้วทำไงเนี่ยแช่ตัวน,นี้ตัแดงชุบนงกลายเป็นนวะอะไระะนนะครับเปลี่ยนสีแล้วครับอันนี้แบบไอ้ที่ออกคาบทองที่ครูบาศรีวิชัยจําได้ไหมออมันจะมีรุ่นหนึ่งที่ออกเป็นครูบาศรีวิชัยที่ออกคาบทองอย<ม>่างเงี้ยอัเน,นี้ครับอันนี้เขาเล่นกันเนี่ยเขาเรียวกว่ากระไหลทองเก่าถ้าเกิดเราจเจาแก่แล้วก็แช่ไปอีกเนี่ยเป็นนวะแก่งเนี่ยอันนี้ยังมีเลือเหลือ,ลอ,ลอทองอยู่ที่ก็เอาแป้งลูบๆใหม่ จำได้เลยอ่จได้ครับน้ำยาผมเข้ายันเนื้ออืมก็เฮียประเสริฐเจอผมครั้งแรกของงงประเสริฐพญาไม้นะอ๋อโอ้ยมันกลับไปเลยเนี่ยนวะกลายเป็นนวะเลยห่อนวะแกเงินโอ้โหเฮียก็เฮียประเสริฐไม่เจอไม่ไม่ไม่เชื่อผมอะเขาเจอผมครั้งแรกเขาให้ให้ผมไปหากลับบ้านที่ผมผิดเขาผมไม่ได้เข้าไปหาเขา นี่ทำทำทำทองแดงให้เป็นนาวาได้ใไหมได้ครับอาจารย์ลุกผิวไฟไหมผิวสีลุกเปลมแบบนี้นี่เห็นอ่าเนี่นะครับเดี๋ยวล้างเอาตั้งแต่ล้างอ่ะที่ใส่แต่ล้างอ่าก็นี่นี่คือไหนก่อนล้างใช่ไหมอันนี้ตั้งแต่ไอ้นี่เดิมเดิมมาจากเรียนดิมเดิมอย่างนี้นะครับแล้วถ้าทำให้มันเป็นไงผมจะทําให้ก็เป็นผิวไฟแดงแล้วเป็นสีไอสีลุ้งทําให้เป็นสีลุ้งกันนะอ่าสีลุ้งเสร็จบังบังลมดำได้ได้ทั้งหมดสิบสามเหนือโอ้อ่าลองดูลองดู ผมไม่ได้อยู่ที่นี้หลอดอยู่นะก็ะทํางานให้จารย์หลอดอยู่ที่วัดวัดไอ้วัดจังนอกอืแร่ลางนะลูกปลาเป็นแปลอะพอพี่เลื่อนตักแท้อยู่แล้วบนพอพี่กระแท้หลายองค์แล้วคือ งานพี่อยากให้เก่าว่ะเนือบอกวิธีแต่งให้ทำไงทำไงก็มาทอดถ้วยอ๋อมนทอดถ้วยเนี่ยแต่คือว่าไม่ต้องคั่วงออวิธีมันเปลี่ยนขนาดนั้นเลยอ่ะน้ำยาผสมเองก็ไหลทองวิเห็นองทำทองยิ่งหนาวอะเลพี่รู้จักเปลี่ยนทองไหมล่ะอือผมรับจ้างทำอ่๋อเดี๋ยวขอเบอร์หน่อยดีได้แต่ต้องสองสามวันนี้แต่ผมไม่อยู่สับเหนือเอาแบบสัอเด็ดเลยแบบจะมีงานประกวดอยู่แล้วนี่สองวันเนี่ย ที่หายี่มาตะตะวอืมีมียี่้ามีงานทองคำเลยพี่ลงทุนประมาณหนึ่งหมือนเป็นทองคำยิ่แท้ๆเลยไอ้ที่เขาขายออกมาแปดแสนเขาฝีมือผมนี่แหละผมถึงขึ้นทางทิ์ไม่ได้ปูทองคำแล้วพี่ห้อยคอโชว์เลยยี่มาตะตะวัเพราะมันมันบล็อกเดียวกันนี่ที่ลงทุนซื้อทองคำเฟลอ่ะเข้ามาตลอดเดอ๋ยวจะขอเบอร์หน่อยนะ แลบ้านที่อยู่ไกลไหมไม่ไกลเลย,ยแต่ผมไม่ขึ้นห้างนะผมบอกอก่อนไม่ขึ้นอืมแต่ที่เชียงใหม่ขึ้นอยู่มีงานสัง่งเน่ยลางเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยวะก็น้ำยาผสมเองครับสูตรตัวเองมีคนมาขอซื้อสูตรหน้าแสนไ,ไม่ขายอ่าไม่ขายอ่ะก็ตอนตอนนั้นมีตังค์ที่อนี้มัน,นญญมันเกิดจากอะไรเนี่ยเคมีเหรอเคมีโดล้วน เขาผมปูโรงงานแล้วพี่จริววงวะจริงเขาเปียกทองเท้ากับพี่เห็นเปียกทองตะไหลทองพี่หนาวกว่านี้อันนี้ชุดนับแขกตายห่าล้วมึงโอ้โหไม่ได้พามาวะเออมีมีมีเดี๋ยวว่าจะมาล้างให้หน่อยให้นั่นหน่อยมีมีทงแดง,งแอยู่ได้พี่ไก่ค่าตัวผมก็ได้มีกี่เหรียญเดี๋ยวทำให้มีอะไรก็นนมีกำลังหิวอยู่จะไปแทงมา้าแข่งวันเสาร์นี้เออแกยกเคื่องเดือดไฟ ทำออเออไอ้ขี้มึงเล่นกลหน่อยวะเนี่ยไม่ก็เห็นเห็นแต่งนี้นี่แหละเลยต่อไปก็เป็นสีลุงอ่าไม่เป็นสีลุงเหรอก็ตาแดงนะเขาผสมที่น่าจะเคยรู้จักไม่ได้ขึ้นผมหรอกเอ้ยเดี๋ยวโน้มุ่มล้ม <decorative> น <Spark 2> ี่เราจะทำให้มันเป็นสีลุงใช่ไหมอ๋อผมพ่อเกษตรจะเป็นตาตาอย่างเงี้ยพี่สิเออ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 ก็แหวนได้สีได้เลยอ่ะ เออเป็นสีลุงเลยเนี่ยหลงหลงหลงพ็ทธินเวนสีน้ำตาลก็ทําได้น้าตาลอ่อนนะถ้าไม่เป็นเงินทองแดงให้แก่เป็นเงินได้ได้หมดจริงว่าจริงเดี๋ยวจะทำอันนี้ผมไลน์เนี่ยที่ดูแต่นั้นเอออดูแต่นั้นเนื้อเป็นมาดีได้ไงเนี่ยผมเว้นอาหารก็แทงมัดแทงมารอบล็อกผมทําบล็อกพระอยู่บล็อกเบเซอร์เดี๋ยวจะผสมจะหยิบบล็อกให้ดู่าโขเดี๋ยวหยิบมาให้ดู บอกอะไรบลอกของผมเพราเสริมงามอยู่ที่ลำปางเขาเนี่ยองค์พันกว่ามีจะทำบล็อกเจ้าสวยนะกูยิงกระบาลเลยนะ <laughs> ไม่ทำอย่างนี้ <laughs> มีที่ทำฝีมืออยู่เ <laughs> ดี๋ยวพี่มาช่วยผมได้ได้แค่ <laughs> <laughs> นี้ก็แย่อยู่แล้วโอ้โหขนาดนี้เลยวะอันนี้บลอกนี่ของแท้นำได้องค์พันกว่า ความดูได้ว่าเหมือนไม่เหมือนกูไอเตี้ยติดต่อไปถามบ้างเล้เงี้ยยังครับอันนี้ผมทำเฉพาะโลงตัวร้อยเมตรเป็นละสี่ร้อยผมอยู่เงี้ยดีนะเพราะผมตึงอยู่ต้างบนไม่ได้แน่นอนว่ะตัวนี้อยู่รอดนอกะค่ะเอาเรียบร้อครับจะไม่นี่มาในชุดเท่าไหร่ชุดละสองร้อยเองสองร้อยว่ามึงโกหกเลยเชี่ยมเงาอะไรมาขายเนี่ยเฮ้ยแต่มือเหมือนขนาดนี้เลยเหรอครับ ใายหาพระเจ้าผมว่าพี่พาแท้น่ะมีมีพาแท้หมดแหละเขาให้มาไม่เห่าภาตัวผมเลยวันนึ่ะแต่้านทำให้พี่อ่ะเตี๋คทองก็ทําให้เนี่ยของมีไอตําไอเตียกทองก็ได้หาเงินแทงม้าแข่งพูดตรงตรงเลยเนี่ยมาขายม้าดีกว่ารวยกว่าเอาเอาไปลมดำลมดำเดก่อนถ้าเกิดไปอะไรต้องทานแสนกว่าลมดำตัวอดีตก่อนไม่ได้ไปในร้าน ถ้าเกิดพี่จะตั้งเครื่องช็อตเหรียญที่เสาว่าช็อตเสียงเป็นสีนู้นสีนี้ที่บอกผมเนี่ยทําได้เหรอก็ผมเป็นคนตั้งให้พี่มาเกิดตั้งกันบ้าไม่ได้เหี้ยไม่บ้าป่ะพี่ตายค่ะเราทำภาพแท้คืนสภาพเดิมอ๋อทำภาพแท้คืนสภาพเดิมแต่เนี่ยไปปลอมนั่น่ะสงสารเนื้อเอาผมปต่มเนื้อเนื้อซีเนื้อผงนี่เป๊ะกิฟเลยนะี่ มีช่างพิเศ๊มีชุดรับแขกโอ้โหมึงทำได้ขนาดนี้อะมีชุดรับแขกพี่ตายมีชุดเจ็ดช้อนเจ็วันนี้อีกเอาแหวนที่ทำให้มันเป็นทองอะไรประมานี้ได้หมดได้หมดพี่ผมตั้งใจพี่พี่เอาอย่างนี้ดีกว่าอืพี่มีตุ้มหู